Hello everyone มาพบกับ English by ครูบีอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะขอทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วที่เราได้เรียนกันก่อนหน้านี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับวันที่ของวันนี้คือ today วันพรุ่งนี้ tomorrow แล้วก็เมื่อวานนี้ yesterday พูดง่ายๆก็คือเราเรียนเกี่ยวกับการถามวันที่ยกตัวอย่างเช่น วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ พรุ่งนี้วันอะไร เมื่อวานนี้วันที่เท่าไหร่ เป็นต้นนะคะ แล้วก็เวลาตอบเราก็จะตอบว่าวันนี้คือวันที่เท่าไหร่ เราก็บอกเขาไปเดี๋ยวเรามาทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการจะถามว่าวันนี้วันอะไร เราจะถามว่า what อะไรคะ What is the date today? ถ้าเราจะถามว่าพรุ่งนี้วันอะไร เราจะถามว่า What is the date tomorrow? Yes. ถ้าเราจะถามว่าเมื่อวานนี้วันอะไร เราก็จะถามว่า What was the date yesterday? ก็หมายถึงเมื่อวานนี้ ใช้ was เพราะว่ามันเป็นกริยาช่องที่ 2 มีความหมายเป็นอดีตถูกต้องไหมคะ ส่วนเวลาตอบเราก็จะบอกว่า it is ถ้าเป็นปัจจุบันก็คือวันนี้ กับวันพรุ่งนี้เราใช้ it is ตามด้วยวัน ตามด้วยคอมมา เดือน และวันที่ แต่ถ้าเขาถามว่า What was the date yesterday? ก็คือเป็นอดีต เราจะตอบว่า it was was ออกเสียงว่า was is was was เป็น verb ช่องที่ 2 ของ is am are นั่นเองนะคะ ตามด้วยวันคอมมาเดือน แล้วก็วันที่นั่นเองค่ะ ใครจำได้มีในข้อสอบแน่นอนปลายภาคจำไว้ให้ดีๆนะคะ ส่วน today we are going to learning about วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบ สิ่งที่ทำในปัจจุบัน สิ่งที่ทำในปัจจุบัน ก็คือวันนี้ถูกต้องไหมปัจจุบันไง เมื่อวานนี้ yesterday เมื่อวานนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ tomorrow ก่อนอื่นให้นักเรียนไปหยิบใบงาน worksheet ของนักเรียน เปิดไปที่ exercise 6 exercise 6 open now ไปเปิดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ stop ตรงนี้ไว้ก่อน เปิดไปหน้า exercise 6 ก่อนนะคะ อ่ะ โอเค ใครที่เปิดมาแล้วนะคะ ทวนอีกครั้งวันนี้เราจะมาเรียนรูปประโยคอะไรคะคำถามและคำตอบ สิ่งที่เราทำ ทำเมื่อไหร่คะ ในปัจจุบัน เมื่อวานนี้ Tomorrow คือพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมด 3 แบบนะ วันนี้คือปัจจุบัน อดีต แล้วก็อนาคต พูดง่ายๆ ปัจจุบันก็คือวันนี้ใช่ไหม อดีตก็คือเมื่อวานนี้ ถูกต้องไหมคะ อนาคตก็คือพรุ่งนี้ ถูกต้องไหม มี 3 รูปประโยคนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รูปประโยคที่ 1 กันเลยที่เป็นปัจจุบันนะคะ ที่เป็นปัจจุบันก่อนเลย อ่ะ ที่เป็นปัจจุบันก่อน เขาบอกว่า เห็นไหมคะ มองเห็นไหมลูก ข้อ 1 ก่อน ข้อ 1 ดูที่เอกสารตัวเองไปด้วยนะคะ ฟังเสียงไปด้วยก็ได้นะ เขาบอกว่าข้อ 1 เรามาเรียนเกี่ยวกับรูปประโยคคำถาม คำตอบ เกี่ยวกับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน วงเล็บ do ก็คือออกเสียงว่า do do เป็น verb หรือเป็นคำกริยา มีความหมายว่าทำนั่นเองนะคะ มีความหมายว่าทำนั่นเองเนาะ รูปประโยคคำถามเราจะถามว่าคุณทำอะไรในปัจจุบัน หรือยกตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมครูบีจะถามว่าวันนี้คุณทำอะไรวันจันทร์ วันจันทร์คุณทำอะไร ก็คือถามณปัจจุบันอะยกตัวอย่างเช่น เราเจอเพื่อนณตอนเนี้ย หรือเราเจอใครก็ตามที่เจอณตอนนี้ก็คือปัจจุบันเราต้องการจะถามเขาว่า เฮ้ย วันนี้คุณทำอะไรหรอ แบบเนี้ย วันนี้คุณทำอะไรหรอ นั่นก็คือปัจจุบันนั่นเอง แต่ถ้าเราอะอยากรู้ว่าเมื่อวานนี้เพื่อนทำอะไร ใช่ไหม ก็คือเราเจอหน้าเพื่อนปัจจุบันก็จริง แต่เราต้องการถามสิ่งที่เขาทำในอดีต ก็คือเราจะถามว่าเมื่อวานนี้เขาทำอะไร ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าเพื่อนหรือใครก็ตามคนที่เราอยากคุยด้วยเนี่ย วันพรุ่งนี้ก็คือเป็นอนาคต ในอนาคตเนี่ยเขาจะทำอะไร ยกอย่างเช่นพรุ่งนี้เป็นวันอังคาร วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ พรุ่งนี้วันอังคาร เราต้องการจะถามว่าวันอังคารคุณทำอะไร นั่นเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเราจะถามยังไง มันยังอยู่ในข้อหนึ่งนะคะ รูปประโยคคำถามตอบสิ่งที่ทำในปัจจุบัน หรือ do do ก็หมายถึงการกระทำหมายถึงทำนั่นเองนะคะ มาดูโครงสร้าง โครงสร้างในภาษาอังกฤษ โครงสร้างจะเรียกว่า structure structure three syllable สามพยางค์ structure structure ออกเสียงให้มันแบบเหมือนเจ้าของภาษาหน่อยก็ structure ใช่ไหมคะสามพยางค์ถ้าเมื่อไหร่ครูบีบอกว่าโครงสร้างมันมักจะมีเนี่ย เห็นไหม โครงสร้างมันคืออะไรคะ ขึ้นต้นด้วย what ตามด้วย do แล้วก็ you you หมายถึงคุณ ถ้าเมื่อไหร่เห็นคำตอบที่ถาม you ตอบ I ทันที ถาม you ตอบ I ก็เขาถามคุณน่ะ คุณก็คือตัวเราไง เขาถามคุณทำอะไร เวลาตอบก็ต้องตอบเป็น I ถูกต้องไหม จะไปตอบเป็น her ได้ไหม จะไปตอบเป็น she หล่อน he เขาผู้ชาย they พวกเขา we พวกเราแบบนี้ไม่ได้นะ ถาม you ตอบ I นั่นเองค่ะ ถามขึ้นต้นด้วย what do you do on What do you do on ตามด้วยชื่อวันที่เป็นปัจจุบันนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นวันจันทร์ครูบีจะถามว่า วันจันทร์คุณทำอะไรครูบีก็จะถามเพื่อนว่าครูบีก็จะถามว่า What do you do ออกเสียง What do you do เว้นวรรคแล้วก็ค่อยบอกว่า on Sunday เอ้ย on Monday today is Monday ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะครูบีก็จะถามว่า What do you do on Monday? Repeat after me ลองฝึกเสียงตามครูบีสิคะ What do you do on Monday? What do you do on Monday? คุณทำอะไรในวันจันทร์ หรือแปลอีกอย่างนึงก็คือวันจันทร์คุณทำอะไรมันมีความหมายเหมือนกันนะคะ เขาถามถาม you ตอบ I มาดูรูปประโยคคำตอบกันบ้าง เขาถามว่าวันจันทร์คุณทำอะไร รูปประโยคคำตอบของมันก็ต้องขึ้นต้นด้วย I เพราะเขาถาม you ตอบ I ถูกต้องไหมคะ I ตามด้วยกิจกรรมที่เราทำซึ่งต้องเป็นกริยาช่องที่ 1 ที่มีความหมายเป็นปัจจุบัน ถ้ากริยาช่องที่ 2 เป็นอดีต ถ้ากริยาช่องที่ 1 มักจะเป็นปัจจุบันและอนาคตจำไว้ให้ดีอันนี้ใช้จนถึงระดับมหาลัยจนถึงหนูทำงานเลยอะลูก ใช้สอบอะไรได้นะคะ เขาถามว่า What do you do on Monday? เวลาตอบก็ต้องตอบเป็น I ตามด้วยกิจกรรมที่เราทำที่เป็นกริยาช่องที่ 1 ตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า I do my homework อ๋อ ฉันทำการบ้านของฉันน่ะ What do you do on Monday? I do my work เออ I do my homework. Homework ก็หมายถึงการบ้าน my ก็หมายถึงของฉัน do ก็หมายถึงทำไงลูก I do my homework ฉันทำการบ้าน Repeat after me ลองออกเสียงตามครูบีอีกรอบนะคะ What do you do on Monday? Very well ตอบค่ะ I do my homework. I do my homework โอเค เข้าใจแล้วนะ ต่อไปประโยคที่ 2 เราจะมาถามตอบว่าคุณทำอะไรเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เห็นไหม เมื่อวานนี้เขาจะใช้ did มันต่างกันกับข้อ 1 นะ do หมายถึงทำ did ก็หมายถึงทำ แต่ทำไมมันใช้ไม่เหมือนกันคะครูบี do ตัวนี้มันเป็นปัจจุบันลูกเนี่ยข้างบนข้อ 1 แต่ข้อ 2 เราถามถึงเมื่อวานนี้มันเป็นอดีต อดีต did ตัวเนี้ยพูดง่ายๆก็คือมันเป็น verb ช่องที่ 2 ของคำว่า do นั่นแหละ เขาใช้ did เพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว did ออกเสียงว่า did ที่หมายถึงทำเหมือนกันแต่เป็นอดีตนะคะ มาดูรูปประโยคคำถามกันเลย เราจะถามว่าเมื่อวานนี้คุณทำอะไร เราจะถามว่าเนี่ยประโยคคำถาม What did you do yesterday? What did you do? เวลาออกเสียงก็จะเป็น What did you do? เห็นไหมคะ แบกก่อนนักเรียนไม่เห็นนะ เห็นไหมคะ What did you do yesterday? What did you do yesterday? เมื่อวานนี้คุณทำอะไร ซึ่ง did ตัวนี้ล่ะค่ะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นกริยาช่องที่ 2 คือเป็นอดีต แล้วก็อีกคำหนึ่งที่บ่งบอกว่ามันเป็นอดีตคือ yesterday ที่หมายถึงเมื่อวานนี้นั่นเองเก่งมาก เขาถามว่า What did you do yesterday? เวลาตอบตอบยังไง ก็ตอบ I จ้ะ เหมือนเดิม เหมือนกับข้อหนึ่งเมื่อกี้เลยอะ I ตามด้วยกิจกรรมที่เราทำเหมือนเดิม แต่ต่างกันตรงที่กริยาช่องนี้ต้องเป็นช่องที่ 2 หรือ verb ช่องที่ 2 ซึ่ง Kru Bee บอกแล้วว่ากริยาช่องที่ 2 หรือ verb ช่องที่ 2 มันแสดงความเป็นอดีต ก็หมายถึงเป็นการกระทำที่ทำในอดีตนั่นเองค่ะ ถ้าเป็น verb ช่องที่ 1 กริยาช่องที่ 1 มันจะเป็นการกระทำที่ทำในปัจจุบันแล้วก็อนาคตจำง่ายๆแค่นี้ แต่ถ้า verb 2 ก็คือกริยาช่องที่ 2 อดีตนั่นเองนะคะเวลาตอบเขาบอกว่า I ตามด้วยกิจกรรมที่ทำตามด้วยกริยาช่องที่ 2 หรือ verb 2 verb 2 ก็หมายถึงกริยาช่องที่ 2 นั่นเองนะคะมาดูเขาตอบเขาบอกว่า I did my homework เห็นไหม I did my homework I นะมาดูโครงสร้างมันนะเขาบอกว่า I ตรงไหมตรงกริยาช่องที่ 2 ก็คือคำว่า did ตรงไหมกับรูปประโยคตรงค่ะ did ก็หมายถึงกริยา อ๋อ ฉันทำการบ้านของฉัน ต่างกันกับข้อแรกไหม ข้อแรกใช้ I do my homework ก็คือฉันทำการบ้าน แต่มันแสดงความเป็นปัจจุบันไง แต่ประโยคที่ 2 มันตอบว่า I did my homework ฉันทำการบ้านไง ก็เหมือนแบบเป็นการย้ำว่าฉันทำการบ้านไงเมื่อวานนี้อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ repeat after me ในประโยครูปที่ 2 ค่ะ ประโยครูปที่ 2 เดี๋ยวลบก่อนอ่ะประโยครูปที่ 2 ออกเสียงพร้อมกันค่ะ What did you do? อ่ะ Kru Bee ลบก่อนก็ได้นะ มันจะได้ไม่สับสนเนาะเอาสีใหม่ เอาสีใหม่ เอาสีฟ้าก็ได้อ่ะ ต่อไปถ้าเราจะถามว่าเมื่อวานนี้คุณทำอะไร เราจะใช้ประโยคว่า What did you do yesterday? Repeat after me. What did you do yesterday? What did you do yesterday? Okay, very well. ตอบค่ะ เขาถามมาเมื่อวานนี้คุณทำอะไร ตอบ I did my homework. I did my homework. ฉันทำการบ้านของฉันไงเมื่อวานน่ะ เออ แล้วเธอทำหรือเปล่า ต่อมาข้อ 3จ้ะ เอาสีเหลือง ข้อ 3 สีเหลืองทำไมไม่ขึ้น โหโห เอ๊ะโอเค มาแล้ว ข้อ 3 สีเหลืองเห็นไหมลูกปากกาสีเหลืองคุณครู ข้อ 3 เราจะมาถามเกี่ยวกับประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับที่เราจะทำใน tomorrow tomorrow โอเค เห็นไหม tomorrow หมายถึงวันพรุ่งนี้ ซึ่งคำกริยาที่เราใช้บ่งบอกว่าเราจะทำอะไรวันพรุ่งนี้ เราใช้คำว่า will will ตัวนี้มีความหมายว่าจะจ้ะ เห็นไหมคะ จะมีความหมายว่าจะ ซึ่งคำว่าจะมันเป็นอนาคตไหม ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่า อ๋อ ฉันจะไปช้อปปิ้ง ซึ่งตอนนั้นเราไปหรือยังครูบีถามก่อน ยังใช่ไหมอ๋อ I will do my homework ฉันจะทำการบ้าน แล้วตอนนั้นเราทำหรือยัง ยัง มันเป็นการแบบว่าเราแบบ plan หรือวางแผนไว้ในอนาคตถูกต้องไหมคะ รูปประโยคคำถามของมันเราจะถามว่า What will you do tomorrow? Tomorrow มีความหมายคือ แปลว่าอะไรคะ วันพรุ่งนี้หรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ What will you do? เวลาออกเสียงภาษาอังกฤษ stop ตรงที่คำว่า do What will you do? เว้นวรรคสักนิดนึงอ่ะ ไม่ได้แบบหยุดเลยนะ อ่ะ เว้นวรรคนิดนึง What will you do tomorrow? What will you do tomorrow? นั่นเองนะคะ วันพรุ่งนี้คุณทำอะไร รูปประโยคคำตอบค่ะ เราจะขึ้นต้นด้วย I ถาม you ตอบ I ไง แล้วก็ตามด้วย will ถ้าเป็นอนาคตจะใช้ will ตามด้วยกิจกรรมที่ทำ ซึ่งกิจกรรมที่เราทำตรงนี้ก็เป็น verb ช่องที่ 1 นะ เป็น verb ช่องที่ 1 นั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เราทำนั่นเอง ตัวอย่างเช่นมันบอกว่า I will do my homework อ๋อ ฉันจะทำการบ้านพรุ่งนี้ อ่ะ ลองออกเสียงตามครูอีกครั้งนะคะ ถ้าเราจะถามว่าวันพรุ่งนี้คุณทำอะไร เราจะถามว่า Repeat after me. What will you do tomorrow? What will you do tomorrow? โอเค เวลาตอบเราจะตอบว่า I will do my homework. I will do my homework. พอออกเสียงได้ไหม โอเคเนาะ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับว่าคุณทำอะไรในปัจจุบันอดีตแล้วก็อนาคตนั่นเองค่ะ มาดูอันแรกที่เป็นเลขหนึ่งก็คือปัจจุบัน อันนี้สรุปนะ 2 แล้วก็ 3 เอาสีแดง ถ้าเราจะถามว่าวันนี้คุณทำอะไร ซึ่งครูบียกตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นวันจันทร์นะ เป็นปัจจุบันนะ จะถามว่า What do you do on Monday? ถ้าวันนี้เป็นวันพุธ เราก็จะบอกว่า What do you do on อะไรคะ on อะไร วันพุธภาษาอังกฤษพูดว่าไง On Wednesday.
ถ้าเราจะถาม ถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์ เราจะถามว่าคุณทำอะไรในวันศุกร์ เราก็จะถามว่า What do you do on วันศุกร์ภาษาอังกฤษคือ Friday. What do you do on Friday? เวลาตอบก็จะเป็น I ตามด้วย do เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ ถ้านักเรียนสังเกตนะ เห็นไหมคำถามมันเป็น what do เห็นไหมเฮ้สังเกตง่ายๆ มันมีเทคนิค มันเป็นเทคนิคเขาถาม what do เขาเอา do ตรงนี้แหละ มาใส่ตรงนี้ก็เป็น I do ตามด้วยกิจกรรมที่เราทำ I do my homework ฉันทำการบ้านฉันไงวันนี้ ถ้าเราจะถามว่าวันเมื่อวานนี้คุณทำอะไรก็คือมี yesterday ใช่ปะที่แปลว่าเมื่อวานนี้ เราก็จะถามว่า what did did ตัวนี้เป็น verb ช่องที่ 2 ที่แสดงความเป็นอดีต What did you do yesterday? คุณทำอะไรเมื่อวานนี้ เวลาตอบก็จะเป็น I ตามด้วย did ที่เป็น verb ช่องที่ 2 did ตัวนี้เอามาจากไหน ถ้าสังเกตง่ายๆ ก็คือมันเป็นอดีตนี่ไง เห็นไหมมันตามด้วย did อันนี้มัน do ใช่ปะ do อันนี้ก็เป็น did กับ did เห็นไหม I did my homework ฉันทำการบ้านฉันไงพวกเมื่อวานเนี้ยแต่ถ้าเราจะถามว่าพรุ่งนี้คุณทำอะไร เราจะถามว่า What will you do tomorrow? Tomorrow มีความหมายว่าวันพรุ่งนี้ เห็นไหมมี will จ้า แปลว่าเป็นอนาคต will ตัวนี้หมายความว่า จะจ้า เห็นไหม เวลาตอบก็เป็น I will ตามด้วย will ค่ะ ก็เขาถาม will ไง I will อันนี้เขาถาม did เห็นไหม ก็ตอบ did เห็นไหม อันเนี้ยเขาถาม do ปัจจุบันก็เป็น do อันนี้เขาถาม did what did เวลาตอบก็เป็น I did เห็นไหม ถาม you ตอบ I เห็นไหมคะเนี่ยครับ will ก็หมายถึงอนาคต เวลาตอบก็เป็น I แล้วก็ will I will do my homework อ๋อ พรุ่งนี้ฉันจะทำการบ้านนั่นเองนะคะ Do you understand? โอเค หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ If you don't understand ถ้าไม่เข้าใจ สามารถย้อนกลับไปดูฟังคลิปครูบีอีกครั้งหนึ่งอาจจะเข้าใจมากขึ้น ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ฟังซ้ำฟังซ้ำเรื่อยๆนะคะ นั่นเป็นการ practice and practice ก็หมายถึงฝึกฝนทำแบบฝึกหัดแล้วทำแบบฝึกหัดฝึกฝนแล้วฝึกฝนอีกจนกว่าเราจะทำได้นั่นเองนะคะ งานวันนี้ของเราค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่ Exercise 7.1 เห็นไหม Exercise 7.1 point หมายถึงจุดเห็นไหมภาษาอังกฤษ 7 exercise 7.1 ให้นักเรียนใช้คำที่กำหนดให้ แต่งประโยคจ้า เป็นปัจจุบัน เป็นอดีต แล้วก็เป็นอนาคตจ้า ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนะ อันนี้เขาให้มานะคะ Clean up the room นักเรียนจะเขียนไว้ก็ได้ clean up the room ตรงนี้ clean up the room หมายถึงทำความสะอาดห้อง ครูบีจะพูดนะ บางครั้งครูบีจะไม่เขียนนะทำความสะอาดห้องนักเรียนเขียนลงไปก็ได้ ก็คือพูดง่ายก็คือเขาให้เราแต่งประโยค ซึ่งเขาจะมีคำมาให้ใช่ไหมคะ ข้อ 2 เขาก็มีไอ้คำกริยามาให้ว่าทำอะไร แต่ให้เราแต่งประโยค 3 แบบ คือที่เป็นวันนี้ปัจจุบัน เมื่อวานนี้เป็นอดีต แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นอนาคตใช่ไหมคะ บรรทัดแรกตรงนี้นักเรียนก็ทำเป็นคำถาม ส่วนอันนี้บรรทัดที่ 2 ก็คำตอบ ทำเมื่อวานนี้อันแรกก็คือคำถาม อันที่ 2คำตอบ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆลูก ดังตัวอย่าง เห็นตัวอย่างที่เราเรียนมาไหมเนี่ย คำถามที่เป็น อันเนี้ยเป็น ปัจจุบัน อันเนี้ยเป็น อะไร อดีต อันนี้เป็นอนาคต เห็นไหม ส่วนช่องนี้ก็เป็นการตอบของมัน ง่ายๆนะ โอเค เลื่อนไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ให้มันบันทึกภาพก่อนเนาะ โอเค นักเรียนเห็นตัวอย่างไหม เห็นตัวอย่างไหมคะ ตัวอย่างเขาบอกว่า clean up the room หมายถึงทำความสะอาด ส่วนอันนี้ให้นักเรียนเขียนไว้ go to the beach go to the beach ก็หมายถึงว่าไปทะเล เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ ไป ทะเล ส่วนข้อ 2 ครูให้เราทำแค่ 2 ข้อนะคะ เขาบอกว่า spend summer holiday in Bangkok ก็คือเหมือนแบบจะไป holiday จะไป holiday ช่วง summer ที่ Bangkok นั่นเองนะคะ มาดูว่าเราจะแต่งยังไง เห็นไหมตัวอย่างเขาให้มาว่า clean up the room ทำความสะอาดห้อง ทำวันนี้ ก็คือเราจะถามเขาว่าวันนี้คุณทำอะไร What do you do today? What do you do today? ถ้าเราไม่รู้ว่าวันปัจจุบันเนี่ย เป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธ ก็ให้เราใส่คำว่า today ก็ได้ today หมายถึงวันนี้ ซึ่งเราไม่ได้ระบุว่าเป็นวันจันทร์ใช่ไหม เราสามารถใช้คำว่า today ตรงนี้แทนวันจันทร์วันอังคารวันพุธก็ได้ ซึ่งตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่ครูบีให้นักเรียนทำครูบียกตัวอย่างเช่นวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคะ ก็เป็น on Monday แต่ถ้านักเรียน ไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไร หรือว่า ไม่แน่ใจก็ใช้คำว่า today แทน What do you do today? ไม่มีคำว่า on นะ วันนี้คุณทำอะไร เวลาตอบถาม you ตอบ I ถามก็เป็น I แล้วตามด้วยคำกริยาที่เขาให้มาแค่นี้จบประโยคใส่ full stop แค่นี้ค่ะ ต่อไปทำเมื่อวานนี้ก็คือเราจะถามว่าเมื่อวานนี้คุณทำอะไร ภาษาอังกฤษเราจะถามว่า What did you do yesterday? เห็นไหม เวลาตอบก็จะเป็น I ตามด้วยกริยาช่องที่ 2 clean up ตรงเนี้ยเขาให้มามันเป็นกริยาช่องที่ 1 นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 นักเรียนลองค้นหาใน YouTube ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า clean ที่หมายถึงทำความสะอาด ถ้าเป็นกริยาช่องที่ 2 ต้องเขียนว่ายังไง ที่มีความหมายว่าเป็นอดีตนั่นเองนะ I cleaned up the room ตามด้วยจุด full stop พรุ่งนี้คุณทำอะไร เราก็แต่งเหมือนเดิม พรุ่งนี้คุณทำอะไรครูบีบอกไปแล้วว่าต้องถามว่า what will หมายถึงจะใช่ไหม What will you do tomorrow เวลาตอบถาม you ตอบ I เหมือนเดิม เห็นไหมมันขึ้นต้นมันตามด้วย will แล้วก็ will มาเขียน จากนั้นก็ตามด้วยประโยคนี้เลย clean up the room เพราะมันเป็น verb ช่องที่ 1 ยกเว้นการถามเมื่อวานนี้คำกริยาของมันจะเปลี่ยนไปเป็น verb ช่องที่ 2 แค่นั้นเองค่ะ ลองทำดูนะ เดี๋ยวคุณครูบีจะเฉลยก่อนหน้าที่เราจะเรียนคาบถัดไปทุกครั้งนะคะ ให้เราทำข้อ 1 กับข้อ 2 ค่ะ พูดง่ายๆก็คือให้เราทำ exercise 7.1 นี่แหละค่ะ โอเคสำหรับคาบนี้หวังว่านักเรียนจะ understand เข้าใจกันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปดูอีกรอบนะลูกนะ โอเค บ๊ายบาย see you again next time.